โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับน้องเป็ดอีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับเกม Fortune Ox Fortune Ox อีกเหมือนเดิมนะ จากค่าย pg ช่วงนี้ Fortune Ox รัวนะคุณผู้ชม มาวันนี้ทุนหนานิดนึงกับทุน 10,000 บาท ขอเดือดๆวันนี้ขอเดือดๆไปเลย มา auto 30 ครั้งเหมือนเดิมคุณผู้ชม หลักสูตร auto ต้องมา เอ้ยโดดแล้วจังหวะนี้ โอ้โห นึกว่าจะโดดตั้งแต่ต้นเกมนะ โอ้โห30 รอบไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชม อ่ะค้างไปอีกอะ ว่าไงพี่วัว โอ้โห รอพี่วัวโดดใจต้องนิ่งนะ ต้องผ่านการว่าวมาสักประมาณ10 รอบได้ เอาสักทีดิพี่วัว เอาสัก รอบนี้ เฮ้ย ชอบมาล่อนะ ปกติเราล่อวัวโดด แต่นี่วัวล่อเรานะ ล่อเราว่าจะโดดนะ โอเค ไม่โดดแต่บิ๊กวินเข้าก็ ทดแทนกันได้นะ จัดมา 6,100 เบาๆ จากทองก้อนแล้วก็ส้มนะคุณผู้ชม โอ้โห ทองก้อนมา2แถวเสียดายนะ มาอีกแล้ว ทองก้อนมาอีกแล้ว 4,000 ค่ะรอบนี้ ทรงๆวันนี้พี่วัวน่าจะไม่ค่อยโดดนะคุณผู้ชม เพราะว่าให้เป็นบิ๊กวินเป็นอะไรมานะ จังหวะนี้ต้องโดด นั่นไง บอกแล้ว ไม่โดดจริงๆด้วย เอาส้มไปกิน3ลูก เฮ้ย โอ้เฮ้ย ใจต้องนิ่ง รอพี่วัวโดดใจต้องนิ่ง แน่ โดนวัวหลอกแล้วคุณผู้ชมเนี่ย โอเค ทองมาให้ทองก้อนมาแทน 6,000 รอวัวโดดใจต้องนิ่งแต่ว่าทุนเราตอนนี้ไม่นิ่งนะจังหวะนี้ต้องมาเฮ้ย ไอ้เวน โดนมันหลอกแล้วคุณผู้ชม โดนวัวหลอกนะ เอาส้มไปกินเต็มแผง เฮ้ย เฮ้ยว่าวอย่างนี้ต้องโดนแหละโอ้โห เอาสักทีดิ อย่าลีลาโอ้โห โดนต้มคุณผู้ชมต้มแล้วต้มอีกนะต้มจนเปื่อยแล้วตอนเนี้ย สักทีโดดสักทีเวน แหม หลอกกูจนเปื่อยเลย โดดทั้งทีโดดทั้งทีขอเหมือนกันทั้ง3ช่องขอเหมือนกันทั้ง3ช่อง มาดิจังหวะนี้มาดิมาดิ มาโอ้ยยัง โอ้โหจะให้ลุ้นอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยไม่เอาส้ม ไม่เอาไม่เอาโอเค ถุงเงินถุงทองโอเคถุงทอง 4,000 โอ้ย 4,000 คูณ 10โอ้ คุณพระ มาทั้งทีมาเน้นๆเลยคุณผู้ชมเน้นๆเน้นๆเน้น โอ้โห บอกแล้วว่าจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะ โอ้โห โดนวัวต้มจนเปื่อย จัดมา 40,000 โอ้โห ต้องหนีแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเควันนี้น้องเป็ดก็พอแล้วนะสำหรับเกมพี่วัวตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้น้องเป็ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ